ทุกคนคะมื้อนี้ข้อยไปซื้อของนะคะ แล้วก็ไปเอาของเบิดอายุนำนะคะทุกคนข้อยได้มาสองถุง ถุงนี้ก็จะเป็นถุงของฟรีนะคะ ถุงนี้ก็จะเป็นถุงซื้อ ก็จะโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้ข้อยซื้ออีหยังแล้วก็ได้อีหยังฟรีมาแน่นะคะ อันนี้เป็นถุงที่ซื้อนะคะ ข้อยก็ได้ มันฝรั่ง น้ำอัดลมนะคะที่ซื้อ นี่ก็น้ำวิตามิน แปรงล้างถ้วย ของเก่าก็มีนะคะ แต่ว่าข้อยเอาไปขัดล้อรถข้อยก็เลยซื้อใหม่ ก็ยาสีฟัน แล้วก็นมนะคะ แล้วก็ ข้าวสารข้าว อาสารข้าวหอมมะลิจัสมินนะคะทุกคน อันนี้ก็คือซื้อนะคะ วันนี้มาเบิ่งถุงที่ได้ฟรีที่ อ่าบ่ได้ซื้อนะคะ ถุงที่บ่ได้ซื้อก็ มีฮาลอนนะคะราสเบอร์รี่ แล้วก็น้ำผลไม้ น้ำมะม่วง สตรอเบอรี่ อันนี้นะข้อยเอา หน่วยที่มันเน่าถิ่มนะคะ แล้วก็เลยแพ็คใหม่ นี่นะคะข้อยก็คัดเอาอันที่มันเน่านะคะ แล้วก็เลยแพ็คใหม่ แล้วก็บักนัดนะคะบักนัดข้อยก็จะตัดเอา อันนั้นมันออกนะคะ เอามาแต่แบบนี้ มะเขือเทศ กรสบี ต้นหอม ส่วนมากก็จะเป็น อ่าปาปริก้านี่แหละค่ะ แล้วก็ ซีทูนแล้วก็ นี่แหละค่ะ องุ่นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่แหละค่ะ ของฟรีก็จะได้เป็นผักผลไม้นะคะเมื่อนี้ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่าคะ มื้อนี้ข่อยไปซื้อของเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน คนหลายหลายค่ะอยู่ในร้านเพราะว่าเขาซื้ออาหารกักตุนนะคะ เป็นอาหารที่เป็นชนิดกระป๋องนะคะ แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งอีหยังซี้ล่ะค่ะทุกคน คนน่ะหลั่งมาซื้อเพราะว่ามื้อนี้น่ะเป็นวันอังคารแล้วสินค้าใหม่มานะคะ เขาก็มาซื้อของนะคะเต็มร้านอยู่ ตอนแรกข้อยว่าสิท่าเอาหมกส้มนะคะ เพื่อนเพื่อนกำลังคัดหมกส้มออก แล้วทีนี้คนหลายโพดข้อยก็เลยอยากอายที่เอา <laughs> ข้อยก็เลยไปเอาของที่เขาคัดออกเอาเขาไปไว้หลังร้านแล้วนะคะ ตอนที่เขาคัดบักส้มอยู่เขายังบ่ทันได้เอาไปหลังร้านนะคะ มื้ออื่นข้อยค่อยสิไปเอาบักส้ม สถานการณ์เรื่องสงครามนี่ล่ะค่ะก็เฮ็ดให้ข้าวของแพงขึ้นนะคะ แล้วคนส่วนมากก็ย้านอาหารขาดตลาดย้านอาหารขาดร้านจั่งซี้เขาก็มาซื้อไปกักตุนนะคะ เป็นเนื้อที่หมดอายุแต่ก่อนน่ะก็จะเอาถิ้มคัดถิ้มนะคะ ตอนนี้ก็จะเอามาแช่ช่องฟรีซแล้วขายให้ คนที่ประหยัดคนที่บ่มีเงินซื้อของสดๆของราคาเต็มนะคะ เขาก็จะมาซื้อของลดราคานะคะทุกคน ขายเบิดทุกอย่างเลยตอนนี้ อันที่ลดราคาน่ะบ่เหลือเลยนะคะ ก็จะมีแต่ ผักที่มันขายบ่ได้ที่มันออกจะ เสียแน่ซี้นะคะ แต่ว่าอันชนิดเป็นผักเป็นหยังซี้คันมันนั่นบ่ดีจั่งซี้เพิ่นก็เอาออกเลยนะคะ แต่สำหรับข้อยน่ะ มันก็บ่ถึงกับเน่านะคะทุกคน ก็จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนมันก็มีแค่ใบสองใบนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเขาก็คัดออกนะคะ นี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็ เบิดอายุมื้ออื่นนะคะทุกคนมันหลายอยู่ในกล่องนั่นนะคะก็ขายดีดีแล้วข้อยก็เลยเอามาสองอัน ข้อยก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็จะไปเอาอาหารที่คัดถิ้มมากินนะคะ เพื่อสิได้ประหยัดเงิน เงิน ส่วนที่ซื้ออาหารประจำเดือนข้อยก็จะเก็บไว้ ไว้ถ้าไปใช้เมืองไทยนะคะทุกคน มื้อเช้านี้ข้อยก็ไป ขับรถหัดขับรถกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ใกล้สิฮอดมื้อสอบแล้วข้อยก็เลยเป็นตื่นเต้นนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็เลยต้องไปหัดขับบ่อยๆแน่นะคะ ข้อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้ข้อยนะคะ มี FC ท่านหนึ่งนะคะจากอเมริกา ที่เขียนคอมเมนต์ เชิญชวนให้ ข้อยน่ะไปอยู่อเมริกาแล้วก็ มีงานให้ข้อยทำแล้วก็มีที่อยู่ให้ข้อยพร้อมจั่งซี้นะคะข้อยต้องขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่ให้ความรักและเมตตาและความปรารถนาดีกับข้อยนะคะ แต่ตอนนี้นะข้อยอยู่สวีเดนข้อยก็คิดว่าข้อยลึงแล้วนะคะ คันแม่นไปอยู่อเมริกาก็คงจะต้องไปปรับตัวใหม่นะคะเพราะว่า ถ้าเราไปเริ่มต้นใหม่อิหยังยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางเราอาจสิยังบ่ชินอิหยังซี้นะคะแต่ว่าอยู่นี่ก็ลึงแล้วชินแล้วนะคะแต่ก็ขอขอบคุณคุณพี่หลายๆนะคะถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งที่ ข้อย อยากไปเยี่ยมหรืออยากไปหรืออยู่นี่บ่ได้ก็สิทักไปนะคะคุณพี่ขอขอบคุณอย่างสูงค่ะที่ รักและเมตตา มาดามบ้านนอกนะคะ มื้อนี้สิมาอัปเดตชีวิตของน้องน้ำฟ้านะคะ คิดว่าทุกคนน่ะคงจะจำได้นะคะที่ข้อยเอาชีวิตของน้องน้ำฟ้ามาเว้าให้ฟังนะคะ ที่ตอนนั้นข้อยเว้าถึงตอนที่น้องน้ำฟ้านะ ได้ไปสัมภาษณ์งานนะคะ แต่ว่าน้องน้ำฟ้าก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดงานดอกค่ะทุกคนเพราะว่าเขาอยากให้น้องน้ำฟ้าเรียนจบอ่า เอส เอฟ ก่อนว่าซั่นค่ะทุกคนแล้วจั่งค่อยสิรับสมัครใหม่จั่งค่อยให้ไปสมัครใหม่ว่าซั่นค่ะเพราะว่าน้องน้ำฟ้าน่ะก็เว้าภาษายังบ่ได้นะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็เลยเฮ็ดงานซอยสามีนะคะเพราะว่าสามีน่ะมีโรงงานโรงรถนะคะ แล้วก็สามีก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นนะคะทุกคนก็คือน้องน้ำฟ้านี่ก็ให้น้าเป็นคนคุยนะคะ เรื่องการส่งเงินกลับบ้านเป็นค่าใช้จ่ายให้แม่ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ให้ลูกให้เต้าใช้จั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้สามีก็เลยตกลงซอยนะคะตอนนี้น้องน้ำฟ้าก็รู้สึกว่าแฮปปี้ขึ้นหลายเติบนะคะก็รอแต่ว่า สิเรียนจบ เอส เอฟ แล้วก็ตอนนี้ก็ หัดขับรถนะคะเฮ็ดใบขับขี่อยู่นะคะทุกคน ข้อยก็ได้คุยกับน้องน้ำฟ้าประจำนะคะก็อัปเดตชีวิตให้ฟังนะคะถึงแม้ว่าจะยังบ่ได้ทำงานแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของน้องน้ำฟ้าก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ทางสามีก็ส่งเงินไปให้แม่ให้ลูกอยู่เมืองไทยใช้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เมื่อวานเมื่อก่อนนี้ที่ข้อยได้เว้าให้ทุกคนฟังเรื่องหลานไผ่กับหลานชายของพ่อใหญ่น่ะทะเลาะกันจนอ่าหลานไผ่หอบเสื้อผ้ากลับบ้าน ตอนนี้คืนมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> เขาก็ทะเลาะกันแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าแต่ก่อนน่ะบ่เคยเก็บของไปนะคะ แต่งวดนี้เก็บไปอาจจะผิดใจหลายจั่งซี้นะคะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้คืนมาแล้วค่ะข้อยได้ไปขนของออกจากรถซอยเขาอยู่นะคะ ตอนกลางวัน <laughs> ก็ดีใจนะคะที่เขากลับคืนมา เพราะว่าข้อยก็ฮักเขานะคะ เขาก็ช่วยเหลือข้อยเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอยู่เป็นหมู่ข้อยจั่งซี้นะคะข้อยก็ซื้อแนวอยู่แนวกินสู่เขากินเฮ็ดแนวกินเฮ็ดอาหารไทยสู่เขากินพร้อมนะคะ แล้วก็ได้ข้าวต้มขนมมาแต่ร้านข้อยก็เอาให้เขานะคะทุกคน เขาก็ได้ประหยัดหลายเติบญ้อนข้อยอยู่นะคะ <laughs> อยู่ล้อมข้างล้อมแอวข้อยน่ะก็มีแต่ปัญหานะคะทุกคน นี่แหละค่ะชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างปัญหาไปบ่มีผู้ใดนะมีชีวิตที่ราบรื่นดอกค่ะข้อยก็คือกันล่ะข้อยแฮ่งล้มลุกคลุกคลานมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ แต่ว่าข้อยก็ต้องอ่ายืนหยัดต่อสู้ให้ถึงที่สุดล่ะค่ะ เพราะว่าเราได้มาอยู่แบบนี้แล้วนะคะเราสิยอมแพ้บ่ได้ดอกค่ะ แต่ข้อยน่ะก็ได้กำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกคนนี่แหละค่ะที่มาเติมพลังบวกให้ข้อย ทุกๆครั้งที่อ่านคอมเมนต์นะรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้แค่มาทักทายเพราะความคิดฮอดนะคะ ค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย